สวัสดีครับวันนี้ผมพาทีมงานมา แก้ไขเรื่องดูดกลิ่นดูดควัน ของห้องครัวนะครับ รุ่นการแก้ไขในวันนี้ก็คือพัดลม Sirocco Blower นะฮะ BOS 4163D นะครับ ใช้ดูดกลิ่นดูดควันประสิทธิภาพสูงนะครับทีนี้เราไปดูการติดตั้งนะครับของตัวพัดลม Sirocco BOS 4163D นะครับสำหรับดูดกลิ่นดูดควันฮะติดตั้งที่ฝาชีตรงนี้ฮะต่อท่อระบบเดินไปข้างนอกนะฮะ แล้วก็ติดตั้งตัว blower อยู่ข้างนอกมีปล่องควันดูดอากาศส่งขึ้นออกไปภายนอกนะฮะเวลาเราทำอาหารนะครับ ข้างในนะฮะควันขโมงโฉงเฉงเนี่ยมันก็จะดูดวุบเข้าไปที่ฝาชีแล้วขึ้นสู่ระบบท่อแล้วออกสู่ชั้นบรรยากาศระบายออกไปเจือจางในชั้นบรรยากาศได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ในส่วนของการติดตั้งจะอยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับจุดการต่อปลั๊กไฟการต่อเบรกเกอร์ตัวนี้เป็นไฟ 3 เฟสนะครับ การต่อแบบ Direct ใช้เบรกเกอร์เปิดปิด โดยตรงจะต่อยังไงมาดูนะครับการเช็คไฟเบื้องต้นนะ ให้เราเช็คก่อนว่าไฟที่มาครบเฟสไหมนะฮะ เปิดไป selector ไปที่380โวลต์นะครับ380โวลต์ เช็คคู่แรกก่อนนะว่ามีไฟมา380ไหมคู่แรกที่เช็คเนี่ย ปึ๊บ ข้างบนนะ เบรกเกอร์80บวกลบได้ คู่ที่2นะครับ380โอเคนะฮะ แล้วก็คู่ที่3สลับ โอเคนะฮะเช็คอย่างนี้ หลังจากนั้นมาเช็คข้างล่างข้างล่างเบรกเกอร์ off อยู่นะฮะเบรกเกอร์ถ้าเบรกเกอร์ที่ off อยู่ three phase off อยู่เช็คไฟก็จะเป็น zero นะฮะ ก็จะเป็นศูนย์ไม่มีไฟ นะฮะ หลังจากนั้นก่อนที่เราจะทำการป้อนไฟเข้าไปเราต้องเช็คก่อนว่า ช่างที่ทำการติดตั้งตัว blower ที่อยู่ภายนอกอาคารนะฮะและสายไฟที่มาเนี่ย เช็คโดยการเช็คไปที่ length ohmmeter นะครับปรับไปที่โอมิเตอร์ ปั๊บปั๊บโอห์ม length ohmmeter แล้วไปจับไฟคู่แรกนะฮะ สายไฟที่มา3เส้นนะไม่รวมกาวนะครับ จะได้อยู่ประมาณ 5-6 โอห์มนะผมจับคู่แรกให้ดู ฟ้ากับเหลือง เห็นไหมขึ้นไปแล้วที่ 5.8 โอห์ม นี่โอเคนะฮะให้ไปโอห์มคู่ที่2นะครับ ก็จะต้องได้ 5-6 โอห์มขึ้นละขึ้นไปที่ 5.8 โอห์มโอเค คู่ที่3นะฮะจับคู่ที่3คือทุกเส้นนะฮะ3เส้นที่มาเนี่ยจับทุกคู่นะฮะจับสลับกันไปคู่ที่1คู่ที่2และคู่ที่3สลับกัน ทุกคู่ก็จะประมาณ 5-6 โอห์มนะครับอันนี้มันจะขึ้น 5.8 โอห์มนี่โอเค แต่ถ้ามันขึ้น 00 ไม่ได้นะถือว่ามันช็อตถ้าขึ้น 00 คือเราต้องแก้ไขเช็คระบบไฟทั้งหมดว่าไอ้ไฟ3เฟสที่เราเดินมาเนี่ยถูกต้องไหมมีการช็อตกันอะไรไหม1ช็อตจากสายไฟที่เดิน2ช็อตจากตัวมอเตอร์เองนะฮะคือเป็นการเช็ค confirm ก่อนที่จะป้อนไฟ380เข้าที่ตัวมอเตอร์นะว่าตัวนี้มันเข้าไฟป้อนเข้ามา380ไหมนะแล้วก็ที่มอเตอร์นี้ต้อง confirm ว่ามอเตอร์นี้โอเคไหมถ้ามอเตอร์เช็ค ทุกขดไฟ3เฟสที่มานะขดละ6โอห์ม ถือว่าโอเคผ่านทุกคู่นะครับ 380V ไฟกระแสสลับนะครับ ตรงนี้ นะฮะหลังจากนั้นก็จับคู่แรก ไฟที่เกิดขึ้นก็จะประมาณ380โวลต์โอเค3เฟส380โวลต์ขึ้นนะฮะคู่ที่2แล้วก็คู่ที่3ก็ต้องขึ้นเช่นกันนะสลับ เช็คตรงกลางครับด้านคู่แรกนะก็380นี่ก็380นะสลับไป ผมใช้แดงเป็นตัวหลักในการวิ่งนะฮะวิ่ง1วิ่ง2วิ่ง3แล้วก็เช็คคู่แรก โอเค380คู่ที่2 380ก็คือครบทุกจุดนะไฟหมายว่า confirm ว่าเบรกเกอร์ตัวนี้เบรกเกอร์3เฟสตัวนี้มีไฟมา380โวลต์ทุกเส้นนะฮะก่อนที่จะทำการต่อป้อนไฟไปจ่ายยังมอเตอร์ที่อยู่ข้างนอกเพื่อกลิ่นดูดควันขึ้นไป เราเช็คอย่างนี้มันจะปลอดภัยเพราะบางคนทำไปแล้วไม่เช็คว่าไฟมาครบ3เฟสไหมเช็คไฟมาคู่ใดคู่หนึ่งมาแค่คู่เดียว3เส้นมาแค่2เส้น เครื่องมันจะวิ่งไปแป๊บหนึ่งมอเตอร์หมุนแป๊บหนึ่งมันก็ร้อนร้อนปั๊บก็จะไหม้เลยนะทำให้มอเตอร์เสียหายฉะนั้นช่างก่อนที่จะทำการติดตั้งจะต้องเช็คก่อน